กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เข้าป่าอีกแล้วค่ะ ในวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหกเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮาก็มาเบิ่งเห็ดมาส่องเบิ่งเห็ดนะคะว่าสิได้ส่ำใด ว่าสิมีเฮาได้เก็บได้กำบ่ พอได้แกงบ่ค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะ ว่าเฮาสิได้หยังเนาะค่ะ เข้าป่าทั้งเทื่อมันก็ต้องได้แล้วเนาะค่ะเนาะไปค่ะ โอ้ยบงกินเบิด ดู ไปกับข่อยบ่ได้ดอกอันนี้ อืม สามแล้วสามแล้ว ไปกับข่อยได้บ่ โอ้ ได้อยู่ได้อยู่ ทากกินเบิด เห็ดก็สิเริ่มว่ายแล้วค่ะพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานนี่สิบ่แทบบ่เห็นเลยค่ะเมื่อวานนี่ก็ได้ดอกหนึ่ง ที่ลงคลิปไปนะคะมีดอกเดียวอีหลี ย่างสี่เขาหาเขา มันเริ่มว่ายแล้วค่ะก็สิเหลือพวกเห็ดดินเนาะค่ะเนาะไปค่ะ เห็ดเผิ่งหวานนี่ก็คือสิเบิดแล้วค่ะ เมื่อวานนี่ไปเก็บที่ว่าลงคลิปไปก็ แต่มีอยู่ดอกเดียวค่ะ อืม สิเบิดละก็สิมีแต่เห็ดดินนั่นล่ะค่ะขึ้นก็ห่างๆค่ะ ไปค่ะ อยู่เมืองนอกเมืองนาก็เก็บเห็ดค่ะเพราะว่าเห็นคลิปอยู่ เมืองไทยโอ้ยเพิ่นพากันเบิ่งคลิปผู้นั้นผู้นี้เนาะเพิ่นไปเก็บเห็ดตาสะออนนำเพิ่นนี่ค่ะหลายๆช่องเนาะค่ะเนาะที่ติดตามเพิ่นอยู่ก็ขอบคุณทุกคน ทุกช่องเด้อค่ะที่แวะเข้ามาชมคลิปให้เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะไปค่ะ ไปหากันต่ออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ น้ำใสเป็นตะเลนบ่ค่ะ คลองน้อยๆเห็นบ่ น้ำน้ำหิมะนะคะ น้ำหิมะ น้ำไหลมาจากภูเขานั่นล่ะค่ะ ทั้งฝนตกน้ำแน่เนาะค่ะเนาะ มันเย็นน่ะค่ะ แต่ก็เป็นตาเล่นมันเป็นตาเล่นเนาะ ค่ะจั่งใดก็จบคลิปในวันที่สามกรกฎาคมสองห้าหกหกตอนนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้อยู่ค่ะ ได้ถ้วยน้อยนึง ขอบบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เอา พู้น เพิ่นมากับเจ้าของเพิ่น เห็นคาบไม้ตังแลงตังแลงมาไปว่ายน้ำมาใส่บุเด้เจ้าของเพิ่นมาแล้ว เห็นบ่ อ่ะเบิ่ง หั่น โอ้น่ะ ขอบคุณค่ะเอามามามา อ่านไปแล้ว ขอบคุณค่ะทุกคนทุกท่าน ขอบคุณค่ะ ไปเบิ่งสรุปเฮ็ดกันอยู่บ้านเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ขี่จักรยานเมื่อฝนสิตกแล้วค่ะ ค่ะพี่น้องจ๋าสรุปผลงานเฮามื้อนี้เนาะค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ หมูแหนะมา แล้วก็ยอดผักอ่ายอดยอดผักตำลึงนะคะ เมืองฝรั่งเพิ่นเนาะเอาค่ะ รสชาติมันก็สิคืออั่นฟักแม้วนั่นล่ะค่ะ เนาะ แซ่บค่ะ